สวัสดีครับ www.monsyshop.com นะฮะวันนี้จะมารีวิวตัวกล้อง Action Camera นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น sj4000 นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ความชัดระดับ Full HD สามารถมีตัวกล่องกันน้ำได้ถึง 30 เมตรนะครับ เป็น Full HD 1080 นะฮะมาดูส่วนของสเปคกันครับผม สเปคกล้องตัวนี้จะ 12 ล้านนะฮะ แล้วก็มีจอให้ด้วย 1.5 นิ้วนะฮะ เป็นจอแล้ว LCD นะครับ แล้วก็สามารถถ่ายภาพนิ่งนะฮะ ระดับความชัดระดับ 12 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ระดับ Full HD 30 เฟรมนะครับ แล้วก็ HD 720 ที่ 60 เฟรม สามารถเลือกตั้งได้นะครับหน้าเลนส์กว้างถึง 170 องศานะครับผม แล้วก็ตัวกล้องจะมีแบตเตอรี่ให้ 900 มิลลิแอมป์นะฮะ ถ่ายได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผม อุปกรณ์ที่ให้มีมากมายนะครับ เป็นตัวเคส waterproof แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าอุปกรณ์เขามีอะไรให้บ้างนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ที่เขาขายจะเป็นตัวสีดำนะฮะ นี่อุปกรณ์ตามนี้นะครับ ก็จะมีส่วนของอันนี้ที่ล็อกนะครับ เป็นที่ล็อกยึดนะฮะ แล้วก็จะมีตัวของที่ตั้งให้ มีส่วนของ ตรงนี้เป็นส่วนของที่ยึดกล้องนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของขาตั้งขายึด มีหลายแบบนะฮะนี่ขายึดแบบอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะมีส่วนของที่ขันยึดกล้องนะครับ นี่ก็ที่ขันยึดกล้องนะครับ มีส่วนของอะแดปเตอร์นี้ไว้ชาร์จกับส่วนของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นที่ยึดสำหรับยึดจักรยานนะฮะ แล้วจะมีส่วนของที่ปิดฝาหลังกล้องนะครับ แล้วก็จะมีสาย USB ไว้ชาร์จไฟให้นะครับ แล้วจะมีส่วนของสายรัดให้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสายรัดยึดอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่จะมีผ้าเช็ดเลนส์กล้องให้นะครับ ก็จะมีส่วนของที่เป็นสติกเกอร์ 3M นะฮะเหนียวมาก แล้วก็จะเป็นส่วนของ manual นะครับเนี่ยต่อไปมาดูที่ตัวกล้องนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็มันจะมาในเคสแบบนี้นะครับ เราต้องดึงนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ง้างออกมาอย่างนี้ แล้วก็เปิดมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะเอาตัวกล้องมาได้นะครับเนี่ยเป็นเคสกันน้ำนะครับ นี่เป็นเคสกันน้ำสามารถถ่ายกันน้ำได้ลึกถึง 30 เมตรนะครับ มาดูที่ตัวกล้องก่อนนะครับว่าเขาเป็นแบบไหนนะฮะ มันก็จะมีอธิบายก่อนก็คือจะมีหน้าเลนส์ตรงนี้นะฮะเป็นเลนส์ Full HD ฮะ เลนส์ความกว้างถึง 170 องศาครับ กว้างมากแน่นอน แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้เป็นปุ่มโหมดด้วย ก็คือปุ่มโหมดมีโหมดต่างๆให้เลือก ความชัด Full HD 1080 นะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของปุ่มโอเคก็คือปุ่ม Record นะฮะแล้วก็จะมีปุ่มขึ้นลงด้านซ้ายขวานี้ ด้านหลังจะมีส่วนของจอ ให้นะครับ ด้านข้างก็จะมีส่วนของอันนี้ใส่ Memory ครับเป็น Micro SD card นะครับแบบนี้นะไม่อยู่ในแพ็กเกจนะครับต้องซื้อเอง แล้วก็เป็นที่สายเสียบชาร์จอยู่นี้ อันนี้เป็น HDMI Micro นะฮะสามารถต่อเป็น HDMI ดูในคอมในจอได้นะฮะ แบตเตอรี่ต้องอยู่ในนี้ฮะเวลาเปิดเราง้างนี้ออกด้านข้างแล้วก็งัดตรงส่วนนี้ขึ้นมานะฮะเป็นที่ส่วนใส่เมม ต่อไปผมจะสอนวิธีการใช้งาน โหมดต่างๆนะครับ ก็เราต้องใส่ micro SD card เข้าไปนะฮะ ใส่ตามด้านที่ผมใส่นะฮะใส่ผิดด้านจะพังนะครับ นี่ฮะถ้าใส่ถูกด้านก็คือ เอาทองแดงหงายลงเนี่ยฮะแล้วกดล็อกเข้าไปมันก็จะล็อกได้นะครับเปิดเครื่องนะครับโดยการกดปุ่มตรงข้างหน้าหนึ่งครั้งนะครับไฟจะเป็นสีแดงขึ้นมานะครับ มันคือคำว่า welcome นะครับแล้วก็ครั้งแรกให้ทำการ format memory ก่อนนะครับแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะฮะโดยการกดปุ่มโหมด3ทีนะฮะ 1 2 3นะครับจะเข้าในส่วนของหน้าเมนูนะครับให้เรากดสวิตช์ด้านข้างนะฮะกดขึ้นนะฮะ2 3 4 ครั้งนะครับจะเข้าเจอคำว่า format นะฮะให้กดปุ่มโอเคด้านบนเนี่ยครับ แล้วกดปุ่มล่างเลือกเป็นโอเคให้มัน format ก่อนทีนึงนะครับ โอเคเมื่อ format เสร็จแล้วนะครับให้เรากลับไปในส่วนของ กล้องนะครับมันจะเป็นโหมดแรกก็คือเป็นโหมดถ่ายวิดีโอ Full HD 1080 นะผมจะเริ่มถ่ายโดยการกดโอเคนะครับ นี่ฮะกล้องก็เริ่ม record แล้วผมจะถ่ายไปที่ตัวหมีครับ นี่ฮะตัวหมี เวลาก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับเลนส์กว้างถึง170องศานะครับ โอเคผมจะหยุดถ่ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดถ่ายภาพโดยการกดปุ่มโหมดข้างหน้าทีนึง ปึ๊บ เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นโหมดถ่ายภาพก็คือตรงมุมล่างจะเขียนว่า12ล้านพิกเซลนะครับ คือความชัดที่ทางผมกำหนดไว้ นะครับพอนี้ผมจะถ่ายไปที่รูปหมีละ โดยการเล็งกล้องไปที่รูปหมีนะฮะแล้วกดถ่าย นี่ฮะก็จะได้ภาพรูปหมีหนึ่งภาพ ผมกดปุ่มโหมดอีกทีนึง ปึ๊บ มันก็จะเป็นการเล่น playback วิดีโอครับผมลองเปิดให้ดูนะฮะเป็นการกดโอเค นี่ครับ มันก็จะเป็นการเล่นวิดีโอในตัวกล้องเลยนะฮะ สามารถเล่น playback ในนี้ได้เลย นะครับผม สามารถเลือกในส่วนของภาพนิ่งนะฮะแล้วก็วิดีโอสามารถกดขึ้นลงฝั่งซ้ายขวานี่ฮะกดถ้าเกิดเป็นวิดีโอก็กดปุ่มเลื่อนลงมาก่อนแล้วก็ เลื่อนดูนะฮะเป็นวิดีโอที่ผมถ่ายไว้เมื่อกี้ นะฮะผมไม่เลื่อน จะมีเสียงด้วยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นกดการตั้งค่านะครับก็คือกดเป็นปุ่มโหมดไปก่อนนะครับ ถ้าจะปิดก็กดปุ่มข้างหน้านะครับปิดนะครับกดปุ่มคำว่าโหมดค้างก็คือจะปิด ผมจะเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะสอนในส่วนของการตั้งค่าคือต้องกดปุ่มโหมดเข้าไป3ทีเหมือนเดิม 2 3ก็ส่วนที่ตั้งค่าได้ก็จะมีส่วนของ resolution ก็คือความคมชัดนะครับกดโอเค ความชัดของวิดีโอสามารถตั้งได้ Full HD HD 720 60 เฟรม HD 720 30 เฟรมนะครับแล้วก็ VGA ธรรมดาครับผมตั้งไว้ที่สูงสุด อันนี้ Cycle File นะครับคือ ต้องการให้ไฟล์มันจะแบ่งย่อยได้ครับก็คือ3นาทีแล้วก็มันจะตัดเป็นไฟล์ย่อยอันหนึ่ง5นาทีย่อยอันหนึ่ง10นาทีย่อยอันหนึ่งหรือเป็นไฟล์ใหญ่ไฟล์เดียวก็ได้นะครับตรงนี้ผมตั้ง default ไว้ที่3นะฮะ กล้องนี้สามารถตั้งโหมดเป็น motion detect ได้นะครับก็คือเมื่อมีอะไรผ่านหน้ากล้องกล้องถึง record สามารถเปิดปิดการอัดเสียงได้สามารถเปิดปิดของส่วนของเวลาสแตมป์ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นส่วนของปรับของความคมชัดต่างๆครับ quality sharpness white balance สีนะครับ color สามารถตั้ง ISO ได้สามารถตั้ง exposure ได้ สามารถตั้ง face detect ได้นะครับ แล้วก็ anti shake มือสั่นนะครับ สามารถเลือกภาษาได้สามารถตั้งวันเวลาได้จากตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ สามารถตั้ง auto power off ได้นะฮะ Deep Sound นะฮะแล้วก็ ในส่วนของการ rotate ภาพมีโหมด car mode ด้วยคือทำเป็นกล้องติดรถยนต์ได้ครับ แต่แบตเตอรี่อยู่ได้แค่60นาทีนะครับตรงนี้ต้องห้ามลืม สามารถ delete ไฟล์ได้ format ไฟล์จากตัวกล้องได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ที่ test มาภาพชัดมากเลยครับผม เลนส์กว้างสามารถนำไปติดมอเตอร์ไซค์จักรยานได้ครับผม โอเคถ้าเกิดสนใจสั่งซื้อตัวกล้อง Action Camera sj4000 สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.monsyshop.com ขอบคุณมากครับ